สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำนะคะมีนพิจิกกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์หัวข้อ Random สุ่มแยกธาตุนะคะ วันนี้นะคะกวางขอนำเสนอหัวข้อเขาอยากคบกับเราแบบไหนกันแน่นะแต่ก่อนเข้าสู่การพยากรณ์นะคะยังไงกวางก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามารับชมคลิปวิดีโอการพยากรณ์ของกวางถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกชอบนะคะประทับใจสามารถ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กวางด้วยนะคะกดติดตามไว้นะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปที่กวางจะลงนะคะวันนี้กวางก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเรื่องของการดูดวงส่วนตัวเนาะกวางเปิดรับแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถ ติดต่อเข้ามาทาง ID Line ได้ตามที่กวางทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ภายใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆบางคนทักมาแล้วกวางยังไม่ได้ตอบไลน์นั่นแปลว่า ช่วงนั้นกวางยังไม่ได้มีคิวจองให้กับเพื่อนๆนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวกวางจะทยอยตอบนะคะตามลำดับนะคะก่อนหลังถ้าหากกวาง มีคิวว่างแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วกวางก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงดีๆด้วยนะคะชื่อโปรแกรมซินแสบาร์โค้ดนะคะเพื่อนๆเขาจะเป็นโปรแกรม ดูดวงแบบศาสตร์ดวงดาวอะค่ะเพื่อนๆซึ่งจะต้องใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะเวลาเกิดนะคะจะ ประมวลผลนะคะเป็น ดวงส่วนตัวของเราคือเจาะจงเป็นดวงของเราแล้วมีความแม่นยำมากซึ่งกวางพิสูจน์มาแล้วนะโปรแกรมซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะคะกวางจะมีรหัสโค้ดใช้งานฟรี30วันนะคะถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจนะสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะในหัวข้อ Random เขาอยากคบกับเราแบบไหนกันแน่ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎหัวข้อ Random วันนี้นะคะ ชื่อหัวข้อเขาอยากคบกับเราแบบไหนกันแน่กวางจะเปิด3สถานการณ์หลักใหญ่ๆนะคะ สถานการณ์แรกนะคะกวางจะต้องเปิดเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะเปิดเป็นความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรา แล้วก็เปิดเป็น ฝั่งเขาอะค่ะว่าจริงๆแล้วอะเขาอยากคบกับเราแบบไหนกันแน่นะคะ เดี๋ยวขอทวนราศีเกิดนิดนึงนะธาตุน้ำนะคะชาวมีนคือผู้ที่เกิด15มีนาถึง12เมษายนพิจิกคือผู้ที่เกิด16พฤศจิกาถึง15ธันวากรกฎคือผู้ที่เกิด15กรกฎาคมถึง15สิงหาคมค่ะกวางขออนุญาตเปิดเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะธาตุน้ำความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง เด็กดาบ8ถ้วย 3เหรียญ ความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้ เป็นยังไงบ้างคะคุณกับเขาเนี่ย ชอบประชดประชันกันเนาะ แล้วก็ ความคิดเห็นหรือการ แสดงออก ในความคิดที่มันต่างกันอะมันทำให้คุณสองคนขัดแย้งกันบ่อยๆแต่คุณก็ขยันคุยกันจังเลยนะระหว่างคุณกับเขา ถึงแม้มันจะขัดแย้งกันยังไงถึงมันจะมีความแตกต่างยังไงนะคะคุณก็อยากจะคุย อยากจะแชร์ความรู้ประสบการณ์ต่างๆนะคะที่ มันมีข้อโต้เถียงมากมายนั่นแหละ ซึ่งคุณเองก็ จะลบชนะเอาชนะเขาให้ได้เหมือนกัน ยิ่งเขามีอีโก้มากเท่าไหร่คุณรู้สึกว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะจัดการคนประเภทนี้นะคะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic โคตรๆเขาอีโก้ใส่คุณคือตัวธาตุน้ำเองคุณก็ไม่ยอมด้วยนะคือแบบคุณจะไม่ยอมให้เขามาอีโก้ใส่คุณแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ เด็กดาบเนี่ยนะคุณก็ฝีปาก โตเถียงโตวาทีไม่แพ้เขาเลยอะ อะไรก็ตามที่เขาขัดแย้งกับเราเรารู้สึกว่าเรายอมไม่ได้อะเราจะต้องเถียงจนตัวเขามองว่าเราอะอยากเอาชนะนะคะแบบเป็นเด็กดื้ออยากเอาชนะเขาอย่างเงี้ยคือคุณไม่รู้หรอกนะว่าที่ผ่านมาเขาจะสามารถควบคุมใครได้ในชีวิตแต่อย่างน้อยอะเขาไม่สามารถนะคะควบคุมคุณได้คุณเป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่มาปฏิวัติเขาจริงๆอะเหมือนกับ เขาสามารถ control ทุกคนได้เลยนะไม่ว่ากี่คนที่ผ่านมายกเว้นคุณค่ะมันเหมือนกับคุณไม่ยอมอะคุณเถียงสุดใจเลยอะค่ะสามเหรียญ Devil นะคะคุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณกล้าเถียงเขาคุณกล้าคัดค้านหรือกล้าโต้แย้งกับเขาทั้งที่ตัวเขาอะเป็นคนอีโก้ขนาดนี้ไม่เคยมีใครที่จะสามารถจัดการเขาได้อะค่ะ แต่คุณอะจะมีคำพูดนะคะนำพาเขาไปปรับทัศนคตินะคะแสดงว่าคนที่คุณไปคุยหรือคนที่คุณไปสานความสัมพันธ์ด้วยคือคนนี้เขาน่าจะมีทัศนคติอะไรบางอย่างที่มันเป็นเชิงลบนะคะแต่สำหรับคุณคุณก็ มองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณ ควรจะสอนบทเรียนคนที่อีโก้สูง และคุณก็รู้สึกว่าการที่คุณมาคบคนแบบนี้นะคะสานความสัมพันธ์กับคนแบบนี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายคุณมากแล้วคุณไม่กลัวค่ะธาตุน้ำ เอาละสิทีนี้ แล้วมันจะเป็นไปในทิศทางไหนเนี่ยฮะขอไพ่ขยายเด็กดาบหน่อยค่ะ The High Priestess ธาตุน้ำไหวพริบดีนะคะไหวพริบดีแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความรู้รอบตัวคือประสบการณ์ชีวิตคุณเยอะ คือคุณก็เอาประสบการณ์ของคุณนั่นแหละมาโต้แย้งกับเขานะคะมาโต้เถียงกับเขา คุณรู้สึกว่าคุณจะแพ้ไม่ได้อะ สุดท้ายแล้วบทสนทนาตรงนั้นน่ะ มันลงเอยที่คุณด้วยดีคือคุณเป็นผู้ชนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะเถียงเขาอะไรยังไงก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเขายอมแพ้คุณโดยสะดุดีอะค่ะ แบบคนอีโก้จ๋าๆแบบนี้นะจะต้องเจอธาตุน้ำอะเหมือนกับธาตุน้ำคุณสามารถจัดการคนประเภทนี้ได้อะ เอาอยู่นะคะธาตุน้ำ8ถ้วยคืออะไรคะ6ดาบ เอ้ย เอาจริงๆมันน่าจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าธาตุน้ำคุณ ใช้ คำพูดวาทศิลป์อะไรบางอย่างอะ พูดให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆคุณไม่ได้อะนะคะมันเหมือนกับเขาน่าจะไม่ติดต่อสื่อสารกับคุณไปสักระยะหนึ่งนะคะหรือเหมือนกับเขาโต้เถียงคุณไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบพายเรือหนีไปเลยอะแต่เขาหนีคุณไม่พ้นหรอกค่ะนะเหมือนกับว่าคุณสอนบทเรียนเขาไปขนาดนั้นนะคะหรือใช้คำพูดอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกสตันหรือว่าสะอึกณจุดๆนั้นแล้วเขาก็เดินหนีคุณไปแต่เดินหนีคุณได้ไม่นานหรอกนะคะเขาจะเป็นฝ่ายย้อนกลับมาเองนะคะ มันเหมือนคุณไปหว่านอะไรไว้ในความคิดในความรู้สึกของเขา เขารู้นะว่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้กับคุณนะถ้าจะเอาชนะคุณนะเขาคงจะเอาชนะคุณไม่ได้อย่างเงี้ยธาตุน้ำแต่เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าแล้วมันเหตุผลอะไรเขาถึงยังจะต้องวนเวียนอยู่กับคุณนะคะ Empress โอ้ยธาตุน้ำเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วล่ะดูท่าแล้วอะ เอาจริงๆนะมันไม่มีใครที่จะ กล้าเถียงนะคะกล้ายอกย้อนได้เท่ากับคุณอีกแล้วอะ คุณเป็นคนที่ มีความพิเศษอยู่ในตัวเองอะในแบบที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน ถ้าเปรียบเสมือนคุณเป็นใครสักคนที่ เขารู้สึกว่าจะต้องเกรงใจนะเขามองว่าคุณเป็นระดับพระแม่เลยอะค่ะประมาณองค์แม่ลงอย่างเงี้ย บิดรมารดาอย่างนี้เลยอะ แบบคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาควรจะให้เกียรติเขาควรหยุดฟังคุณนะคะเหมือนคนคนนี้เอาจริงนะเขาเก่งกับทุกคนนะคะมาหมดเลยเขารู้สึกว่าเขาเหนือเมฆเขาสามารถควบคุมใครก็ได้นะคะและการที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอะ เขามีความรู้สึกว่า เขาสามารถควบคุมคุณได้แน่ๆในตอนแรกอะ มันเหมือนคนคนนี้เขามีจุดบอดอะไรบางอย่างหรือมีปมอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอยากจะชนะทุกคนอยากจะอีโก้ใส่ทุกคนแล้วเขามีความรู้สึกสะใจว่าเขาเป็นผู้ชนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องจุกจิกอะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องกลายเป็นคนที่ชนะให้ได้แต่พอมาเจอธาตุน้ำปุ๊บเนี่ยคือธาตุน้ำเหมือนองค์แม่อะองค์พระแม่อะไรประมาณนั้นเลยที่ทำให้เขาต้องหยุดฟังคุณนะคะ ปกติเขาไม่รับฟังความคิดเห็นของใครนะก็มีแต่คุณนี่แหละ อันนี้มันเป็นเวรกรรมเขาแล้วล่ะ จะเรียกว่าเป็นเวรกรรมด้วย เป็นบุญวาสนาด้วยที่เขาได้เจอคุณ เพราะว่าคุณกำลังจะปรับทัศนคติของเขาค่ะธาตุน้ำ เนี่ย คุณจะพาเขาไปปรับทัศนคติใหม่อะค่ะ แล้วก็สอนบทเรียนด้วยว่า เขา ไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลบนโลกใบนี้ ถ้าเขามองว่าตัวเขาเหนือกว่าใครๆ ย่อมมีใครในนั้นเหนือกว่าเขา นั่นก็คือคุณไงคะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เขาอาจจะมองว่าเขาเป็นฟ้านะคะ ที่ มันอาจจะไม่มีอะไรเหนือขึ้นไปอีกแล้ว แต่คุณคืออวกาศอะคือจักรวาลอะคุณสามารถสยบเขาได้อะหรือสามารถสยบทัศนคติเพี้ยนๆของเขาได้อะนะธาตุน้ำ อะค่ะกวางขอไพ่ขยายเดวิลใบนี้หน่อย เก้าดาบนะคะ เขายังเจ๋งไม่พอหรอก แปดไม้เท้า เอาจริงนะเขาคนนี้ไม่ค่อยแบบมีใครจะอยู่กับเขาได้เลยอะ เพราะเขาเป็นคนอีโก้จริงๆแต่คุณสามารถปราบคนอีโก้แบบเขาได้เนี่ยก็คือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เขาอาจจะเคยมองว่าคุณอะเป็นคนที่ควบคุมได้เนาะ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณควบคุมไม่ได้ค่ะเขามองผิดแล้วเขาอาจจะมองเราที่ภายนอกที่ ดูเหมือนเด็กที่ไร้เดียงสาเขาอาจจะมองว่าคุณดูเป็นคนซื่อๆแบบดูไร้เดียงสาดีดูแบบสามารถคุมเกมได้แต่การที่เขามองภายนอก ในสายตาที่เขามอง เขาคิดผิดแล้ว นะคะเพราะว่าคุณมีอะไรลึกๆอยู่ข้างในนะคะที่สามารถพลิกทุกอย่างได้ในแบบที่เขาคิดไม่ถึงเลย อ่ะเนี่ยคือสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวกวางอยากจะรู้อีกหน่อยนึงว่า คุณน่ะคิดกับเขายังไงกวางอยากรู้ว่าคุณคิดกับเขายังไงถ้าคบกับเขาจริงๆหรือเปล่าเนี่ย คุณคิดกับเขายังไงคะ <laughs> โอ้โห The Fool ก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้คิดอะไร อะไรมากนะเนี่ย เด็กถ้วยนะคะ ถามว่ามีความรู้สึกดีอยู่ในนั้นไหมมันก็มีความรู้สึกดีอยู่ในนั้นนะ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะค่ะ ธาตุน้ำ แล้วก็มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามา คุณอาจจะมองว่าคุณสามารถเปลี่ยน ทัศนคติของเขาได้เหมือนคุณอาจจะ เข้าใจในความเป็นตัวเขาว่าที่ผ่านมาเขาน่าจะมีปมอะไรที่มันฝังใจทำให้เขากลายเป็นคนอีโก้ใส่ทุกคนหรือกลายเป็นคนที่ขี้กลัวนะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเปิดมุมมองกว้างของโลกทัศน์ใบนี้แต่คุณน่ะพยายามที่จะฉุดช่วยเขาหรือพยายามที่จะดึงเขาให้เขานั้นน่ะ มาเห็นโลกกว้างนะคะว่าโลกใบนี้กว้างขวางแล้วเขาก็ ไม่ควรที่จะทำตัวเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลน่ะ เพราะมันมีอะไรมากมายเหนือกว่านั้นนะคะคุณอยากให้เขาปรับเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้อาจถึงแม้ ไม้แก่มันจะดัดยากนะคะแต่คุณ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอะว่าคุณสามารถจัดการคนประเภทนี้ได้ อ้าวธาตุน้ำก็มั่นใจไปอีกว่าคุณจัดการได้นะคะ ทีนี้ กวางขอเปิดซิว่า เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุน้ำคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุน้ำคะ Temperance คุณเข้ามาเปลี่ยนเขานะเนี่ยคุณกำลังจะเปลี่ยนเขาให้เป็นคนที่อ่อนลงต่ออีโก้ค่ะ Temperance เฮ้ยอัศวินถ้วยอย่าบอกนะว่าเขาชอบคุณเข้าแล้วอะ คุณทำให้เขา มองเห็นอะไรที่มันเป็นมุมกว้างจริงๆอะ คือแต่ก่อนเขาอาจจะมองอะไรในมุมแคบๆหรือเขาอาจจะมองเพียงแค่ปมของตัวเขาเองที่เขาเคยเจอมาค่ะ มันทำให้เขาร้ายใส่ทุกคนน่ะแต่วันนี้คุณเปลี่ยนจากความร้ายกาจของเขาให้เป็นความดีอะให้เป็นความรู้สึกที่ดีที่เขามีต่อคุณนะคะ ก็แสดงว่าเขาอีโก้ใส่คุณหลายๆครั้งแต่เขาไม่เคยชนะคุณเลยนะธาตุน้ำ คือตอนนี้เขาเริ่มชอบคุณขึ้นมาแล้วจริงๆแหละธาตุน้ำเอาจริงๆ คุณเป็นคนเดียวนั้นเนี่ยที่เขายอมแพ้เนี่ยที่เขายอมรับฟังคำสั่งเป็นคุณคนเดียวที่เขายอมรับฟัง นะคะถึงแม้มันจะมีข้อโต้แย้งบ้างแต่ส่วนใหญ่ เขาก็จะต้องเห็นไปในทิศทางเดียวกับคุณเพราะว่าคุณเอาเหตุผลมาหักล้างความคิดของเขาหมดเลยอะค่ะ อย่างน้อยๆคุณก็ทำให้เขาเริ่ม เปลี่ยนแปลงทัศนคตินะคะที่มองไปในทิศทางบวกได้นะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ เนี่ยเขามองว่าคุณมาเหนือเขาจริงๆนะคะแล้วเขาก็มองด้วยว่าตอนเนี้ย เขาอะเหมาะสมกับคุณหรือไม่ เขาเหมาะกับคนที่มีหลักการแบบคุณหรือเปล่า ธาตุน้ำคุณเป็นคนที่มีหลักการสูงนะคะแต่คุณไม่ถึงขนาดอีโก้นะ ถึงแม้คุณจะมีหลักการเขาเรียกว่าคนที่มีความรู้รอบตัวแล้วสามารถดึงตรงนั้นตรงนี้มาใช้การที่คุณจะดึง ความคิดเห็นอะไรมาใช้อ่ะเหมือนคุณสแกนด้วยนะว่าคนคนนั้นเป็นยังไงแล้วคุณจะต้องแสดงความคิดเห็นยังไงหรือจะต้องแบบมีการพูดคุยยังไงเรียกว่าธาตุน้ำอ่ะเป็นคนที่มีจิตวิทยาดีนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงขอชัดๆสิ เขารู้สึกกับคุณยังไงคะขอชัดๆ ห้าไม้เท้าสับสนนะสับสนสับสนห้าดาบ เนี่ยบางทีเขาอยู่ในมุมที่ขัดแย้งกับคุณอยู่หรือพูดอะไรแล้ว มันมีความขัดแย้งกับคุณมันจะมีบางจังหวะบางช่วงเวลานะคะที่เขาอยากจะหนีการปะทะตรงนั้นไปเลยอ่ะ เขายอมให้คุณแบบว่ายอมให้คุณชนะไปเลยอะค่ะ เขาอะเป็นฝ่ายที่เดินหนีคุณนะธาตุน้ำ แต่คุณน่ะกลับเป็นฝ่ายเกรี้ยวกราดใส่เขา อย่า ถ้าหากว่าคุณน่ะเห็นเขาอีโก้ปุ๊บ คุณเริ่มที่จะเกรี้ยวกราด คุณเริ่มที่จะมีอะไรมาหักล้างในสิ่งที่เขาอีโก้ใส่คุณมานะคะ เขารู้สึกยังไงคะเนี่ย Hermit 7ถ้วย เอาจริงๆนะ ลึกๆเขารู้สึกชอบคุณนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าถ้า เขาคบกับคุณแบบจริงๆจังๆอะ แล้วเขาจะต้องยังไงล่ะ เหมือนกับ เขาจำเป็นจะต้องยอมคุณไปตลอดหรือไม่เนี่ยมันคือสิ่งที่เขาคิด เขาอาจจะมีเหตุผลมีบางประเด็นที่มาคิดถึงในภายภาคหน้า ว่าถ้าเขาตัดสินใจที่เลือกที่จะคบคุณหรือเลือกที่จะ บอกกับคุณตรงๆว่าเขาชอบคุณนะ ลองคบกันดูปะล่ะอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นขนาดจิ๊กซอว์ที่แบบไม่เหมือนกันนะ แต่มันก็ต่อภาพมาหนึ่งภาพ มันก็เป็นรูปเป็นร่างได้อย่างเงี้ย เขาก็กำลังคิดอยู่ว่าจะสารภาพความรู้สึกกับคุณดีไหม เอาเป็นว่าเขาชอบคุณน่ะ เขาก็อยากจะลองคบคุณดูนะธาตุน้ำ แต่เขาก็มองเห็นปัญหาในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คือเขาอาจจะต้องมานั่งทะเลาะกับคุณทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เหมือนกับ ถ้าเขาอยากจะคบกับคุณจริงๆอ่ะ เขาต้องเป็นคนที่ปรับทัศนคติหรือจูนขึ้นทัศนคติให้มันตรงกับคุณนะคะ เอาจริง คือในใจเนี่ยตอนนี้เขาชอบคุณ แต่คือเหมือนคุณกับเขาอะ อยู่ใกล้กันไม่ได้ อยู่ใกล้กันแล้วมันเหมือนจะช็อตนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าเขาอยากคบกับคุณแบบไหน อะลึกๆในใจอะเขาอยากคบกับคุณแบบไหน เขาอยากคบกับคุณแบบไหนคะธาตุน้ำ เฮ้ย10ถ้วยมา เหลือเชื่อ 5ถ้วย เขาอยากคบกับคุณแบบคนรักอะคนที่รักกันอะ Magician แต่เขาก็สับสนอยู่อะเขากลัวว่ามันจะมีปัญหา ในอนาคตแน่นอนถามว่าในใจอะเขาอยากคบอยากลองคบ อยาก ลองศึกษาดูใจกับคนที่ไม่เคยมีเคมีตรงไหนที่มันเข้ากันได้เลย อย่างเงี้ย คืออยากจะลองดูซิอยากจะ ดันทุลังลองพิสูจน์ไปเลยคือมันจะได้เปลี่ยนสุภาษิตใหม่อะค่ะที่เขาบอกว่าเคมีไม่เหมือนกันคบกันไปไม่รอดอย่างเงี้ยแต่เขาคนนี้คืออยากจะ เปลี่ยนมุมมองสุภาษิตนั้นอะว่าถึงแม้เคมีไม่เหมือนกันนะแต่เราก็สามารถคบกันได้ไปกันได้แต่ถามว่ามันจะรอดไหมเพราะว่า10ดาบมันมาเนี่ยคือเขาก็มองถึงปัญหาในอนาคตว่าถ้าลองคบไปแล้วมันจะเป็นไปได้จริงๆหรออย่างเงี้ย มันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมและเขาจะต้องแบบเป็นฝ่ายปรับนะคะเป็นฝ่ายปรับหรือพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ มันลงตัวกับคุณอะ คือไปถือศีลมาใหม่ อย่างเงี้ยคือ ทำศีลจิตวิญญาณของศีลของตัวเขาอะให้เสมอกับคุณให้ได้อะมันเหมือนกับว่าตอนนี้ศีลระหว่างเขากับคุณมันไม่เสมอกันในเรื่องของความคิดอะ เขาอยากคบกับคุณนะ อยากคบค่ะ ไอ้เรื่องอยากคบก็อยากคบนะคะ คือมันต้องแยกไงระหว่างความรู้สึกกับเหตุผล คือความรู้สึกอะเหมือนเขารักคุณเขารักคุณไปแล้ว หรือแบบตกหลุมรักคุณไปแล้ว แต่ถ้าเป็นในด้านความคิดอะคือแบบ เหตุผลนะ เขามองเลยว่ามันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนเลยถ้าเราคบกันไปอะค่ะ นะ จบนะคะ อ่ะทีนี้มาดูราศีที่เกี่ยวข้องอะมามีชาวกันนะมีชาวพิจิก มีชาวมีน มีชาวมังกรนะคะ นอกนั้นนะคะเพื่อนๆจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย